สายเข้า โอ้โห ถ้าเกิดเอารถเข้าเนี่ยก็คนละคันละสามสิบบาทจ้าจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนนะจ๊ะเสร็จแล้วเราก็จะได้ตั๋วแบบนี้เข้าไปข้างใน ได้นี่คือแผนผังภายในที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาจ้ะสวยมากเธอไปดูกันข้างในตรงนู้นมีคาเฟ่แต่ไม่เราจะพุ่งไปด้านในจ้ะ ขายของที่ระลึกแล้วก็มีร้านอาหารนะแต่ว่าเรามาวันจันทร์ไงมันก็เลยเงียบๆสงบสงบมีศูนย์บริการ นักท่องเที่ยวเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน ทางเดินเข้ามาเนี่ยคือห้าร้อยเมตรนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอ่อ มาพักบ้านพักซึ่งที่นี่เขามีบ้านพักคืนละหนึ่งพันกับสองพันด้วยแต่ว่าเราไม่ได้พักนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพแล้วไปดูด้านในกันจ้ะฝนตกปล่อยๆเล็กน้อยแล้วป่าสวยมากเนี่ยถ่ายรูปตรงนี้สวยมากเลยนะแต่เราขี้เกียจแล้วอะเราจะไปเล่นน้ำตก นี่มีหลายส่วน เดินไป ทางโน้นเลยนะโอ้โห <laughs> เดินไกลอยู่นะมีข้อห้ามด้วย ป่านี้สวยมากเธอ สวยจริงสวยจัง มีกฎข้อห้ามนี้เธอฉันเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ตื่นเต้น สวยจริงสวยจัง มาถึงนี่คือ ชันมากนะเธอ นี่อีกนิดเดียว จะถึงแล้วหุยนั่นไงนั่นไงนั่นไง น้ำตก มาแล้วเที่ยวเฮ้อมาประสบภัย คือเขาคิดว่าน้ำตกมันใกล้มันใกล้มันไม่ใกล้อ่ะมึงเออ คุณพระคุณเจ้าช่วยคนนวสุข ถึงแล้วจ้า ที่ความรู้สึกว่า สภาพกูคือ ใครสั่งใครสอนแค่กระเป๋าเดินทางมาด้วยวะ สู้ชีวิตคือไหนห้องน้ำอ่ะ ไม่มีห้องน้ำ เล่นน้ำแล้วนะโว้ย อ้าวเย็นมาก สวยมาก เออสวยจริงๆ เออดี หายเหนื่อยเออสวยมาก สวยจริงๆ ฟินเวอร์อ่ะ กระเป๋าเดินทางฉันก็อยู่ตรงนู้น bye bye ไม่มีใครบอกกู ไปแล้วเที่ยวเข้ามาเยอะอยู่นะเธอแต่ว่าไม่มีใครบอกกูว่าตรงนี้ไม่มีห้องน้ำและสภาพเป็นแบบนี้เออ สู้ชีวิตดิพื้นลื่นนะเนี่ย ดูดิเอาไปต่อโอ้โหโคตรลื่นเลย เอาชีวิตรอดมาถึงตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอ้สุดยอดไปเลยชีวิตโอ้ยไป โอ้โหสวยมาก ว้าว สวยมาก คุ้มค่ากับการที่ปีนขึ้นมาแล้ว ช็อตนี้คือ ตุยเย่วาตานาเบะไอโกะเทโนคือมีข้างบนนั้นด้วยนะ แต่ใครจะขึ้นขึ้นไปเลยนะ นี่ไม่ไหวอะ เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะให้ดูข้างล่างนะ คือ ฉันขึ้นมาขนาดนี้ได้ไงก่อน สูงขนาดไหน ถามใจเหงื่อท่วมไปหมด เออ ดูดิ โอ้โหใหญ่ <laughs> พามา <laughs> พามาลุยอ่ะ นี่พอดีต่างชาติเขาบินโดรนอยู่นะจ๊ะ สวยมากเธอ สวยจริงสวยจัง นี่คือทางเดินกลับและชุดของฉัน เธอดูดิ โอ้โห ใครสั่งใครสอนให้เอารองเท้านี้มาวะ ก็ไม่ทันแล้วแหละสักที น้ำตกห้วยโต้ โอ้โห นี่คือทางขึ้นไปอีก มีตั้งเยอะแยะ เอาเลยตามสบายนะ แค่นี้ก็จะตายแล้ว ขึ้นมาอย่างไกล เดินมาทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อนี้แหละ แช่เท้า ฮิวใจ และใครสั่งใครสอนให้ใส่ชุดนี้วะโอ้โหสวยจริงว่ะ สวยจริง นี่เลิศเลยล่ะ นี่บรรยากาศ เออใครสั่งใครสอนให้หิ้วกระเป๋ามาเยอะขนาดนี้ถามจริงบ้าบอกลับคือสู้ชีวิตอยู่นะ นี่เธอดู โอ้ โห โอ้ชันอยู่เด้อ bye bye น้ำตกห้วยโต้ครั้งแรกและครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายในชีวิต <laughs> บำเพ็ญทุกขกิริยา ห้าร้อยเมตรกับทางที่โคตรชัน โอ้โห สุดๆเลยเธอเอ้ย อย่าหาทำนะ โอ้ย หลงเชื่อเสียงในหัวตัวเอง คิดว่าเหมือนบ่อน้ำพุร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ มันเป็นน้ำพุร้อนที่สูงมากๆแล้วลงมาก็คือ มันเย็นหมดแล้ว เย็นเจี๊ยบๆเลยเธอ เฮ้ยในที่สุด ก็ลากได้แล้ว จ้า จบข่าวโอ้ฝนตกคอนเทนต์วิ่งเข้าหา โอ้โห คอนเทนต์วิ่งเข้าหาสุดๆ สุดๆไปเลยอ่ะ ว้าย ว้าย <laughs> โอ้โห ตกหนักจริงเนี่ย ว่าจะไปถ่ายรูปตรงนั้นซะหน่อย อืมทำ เอ็ม วี ไปเลย